ร่วมกันสร้างความมั่นคงทรงคุณค่า เริ่มต้นมา ณ ทุ่งรังสิต ประสิทธิ์ผล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี ที่โอบเอื้อเพื่อมวลชน สุริยพล ดลศรัทธา พระวรุณ อาร์ ไอ ดี ยูไนเต็ด เดชเรืองนาม ทะนันความยินดีที่เกื้อหนุน เพิ่มพื้นที่ชลประทานสานสมดุล น้ำต้นทุนเร่งจัดการเพื่อต้านภัย กลั่นวจี ถักทอ วรพจน์ เรียงร้อยรส อักษรา หาเทียบได้ นวัตกรรม เทคโนโลยี ที่ก้าวไกล ทันสมัย คลายปัญหาประชาชน ทั้งความคิดวิทยามาบริหาร คอยจัดการยามแล้งมา คราหน้าฝน ทั้งเหนือกลาง อีสานใต้ ไร้กังวล ด้วยกรมชล ยกระดับประทับใจ อันโครงการพระราชดำริที่สืบสาน ณวันวานผ่านผันถึงวันใหม่ กรมชลประทาน งานเพื่อถิ่น แผ่นดินไทย รวมหัวใจชาวประชามาอวยพร นางสาวกิตติยาสุปันตี เกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรัง